เขามีความเหมือนจิตเวชครับเขาต้องเขาเขารักษาอยู่ที่โรงพยาบาลราชวิถีแล้วก็ไม่ได้ทานยาเขามีความรู้สึกว่ามีมีคนมาพูดว่าต้องยิงคนนี้ต้องอะไรเขามีเหมือนมีตัวเขาอีกคนหนึ่งเท่าที่เราสอบถามเด็กเบื้องต้นนะครับ ไม่ค่อยรู้เรื่องครับเบอร์เบอร์แต่ว่าเป็นบางจังหวะบางทีเขาเบอร์เบอร์ครับพฤติกรรมอย่างนี้พี่กลัวที่สุดนะครับพี่ขอน้องๆเลยเพราะพี่เคยบอกตั้งแต่คราวที่แล้วว่าลักษณะอย่างเงี้ยถ้าเราให้ความสำคัญมากมันจะเกิดพฤติกรรมของการเลียนแบบพี่พี่ขอแล้วกันนะครับเราเสียชีวิตไปสองนะครับแล้วก็บาดเจ็บห้าอยู่ที่สามโรงพยาบาลโรงพยาบาลตำรวจนะครับแล้วก็โรงพยาบาลจุฬาสามคนแล้วก็กรุงเทพคริสต์เป็นคนต่างชาติหนึ่งเขาเป็นชาวจีนชาวจีนครับแล้วก็อีกคนหนึ่งเป็นเมียนมาครับมันไล่ตั้งแต่ชั้น M ชั้น G ชั้น M ไล่ขึ้นไปถึงชั้นสามแล้วก็เราจะเห็นว่าการการเข้าที่เกิดเหตุเนี่ย เราภายในห้านาทีสายตรวจออกมาเราก็เข้าไปได้จริงๆเนี่ยต้องต้องชมเชยทางห้างไว้อย่างหนึ่งว่าเขาเขาได้จัดวิธีการ evacuate คนเนี่ยเขาเขาทำตามแผนที่เราเคยสอนเรื่อง Active Shooter ไว้แล้วเขารู้ขั้นตอนเลยว่า Run Hide Fight คนร้ายเนี่ยเขาเข้าไปไปในร้านเนี่ยพนักงานเนี่ยเขารู้เลยว่าเขาต้องไปซ่อนตัวที่ไหนเขาปิดห้องซ่อนนี่แสดงว่าสิ่งที่ที่ที่เราสอนเนี่ยมันมีผลต่อต่อพี่ความปลอดภัยของพี่น้องประชาชน